อ่าอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆคนถือว่า
วันนี้ได้มาเจอหลวงปู่เฮง
เอ่อ
จริงๆทักทีนะครับ
นะครูบาเฮงนะในหลวงปู่เฮงก็ได้
อ่า
นะวันนี้โชคดีนะได้มาเจอกับ เอฟ ซี หรือเจอกับ เรียกว่าญาติทางธรรม นะ
ครับ
ครูบามาตามหา นะญาติธรรมญาติทางธรรมนะคนมีบุญ นะวันนี้เจอสามคนเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอครับ
ชื่อโอนะ
หรือ
อันนี้ชื่อบาสครับ
ชื่อโอชื่อบาสแล้วก็
ชื่อโจครับ
ชื่อโจนะ
ครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สกายวอล์กนะ ที่วัดผา
พระธาตุผาเงา
พระธาตุผาเงานะ อ่าก็อนุโมทนานะ ก็ขอให้ทุกคนนะโชคดี
คร
นะ
ครับถูก
ับ
มีความสุขนะมีความเจริญ นะได้ติดตามครูบา นะไปเรื่อยๆนะ นะครูบาก็มีโอกาส
สาธุ
ก็จะมาเยี่ยมเยียนนะ เอ่อได้มาพบหาพวกเรา ก็ขอให้ทุกคนนะ
ครับ
นะโชคดีมีความสุข เจริญ อายุมั่นขวัญยืนนะโชคดีปีใหม่นะ สาธุสาธุทุกๆคนนะ